วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
มารีวิว
รีวิวอะไร
เลโก้ของแท้
ว้าว
เกมไพ่
มีนี่ข้อเขากันอ่ะ
โอ้ยเต็มเลยไม่น่าไหว
ไอ้ยาขี่ม้าได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเกิน
อันนี้อันนี้น่าจะถูกใจคุณแม่นะ คุณแม่ชอบ Frozen เปล่า
ไม่
คุณแม่อยากมีลูกสาวไม่ใช่เหรอ ไหน
พี่ฟอร์ดทำหายแน่เลย
เออหนูนั่งลง
ฟอร์ดฐานหายไปไหนอันนึง
อ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
งง <laughs> อะไรอะไรก็หนูอ่ะ
สวัสดีครับผมอยากกระโปอยากกิโลอยากโดนชนแกอยากเดินแทงหลงมึงบ้านให้เธออยากคานงานบวช
เดี๋ยวนี่มันรายการอะไรกันแน่ครับเนี่ย
ตลกกัน
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่แก
ไม่ใช่ รายการอะไรโป๊ก
เตบาเตอร์ ครับ
The F Brothers วันนี้เราอยู่กับใครกันบ้างครับเนี่ย
เย้ อ้าวฟอยหายไปไหนเนาะ
ฟอร์ดอยู่ไหน ฟอร์ดอยู่นี่ นอนอยู่นี่นะครับ <laughs> โอเค
ฟอยนะคะ
วันนี้ก็อยู่กับน้องฟอร์ด
กับโฟกครับ
แล้วก็
ฟุก
น้อง
ครับ
ครับ
ปุ๊ก เย้ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
มารีวิว
รีวิวอะไร
เลโก้ของแท้
ว้าว
เกมไพ่ พ่อแย่งซื้อมาแต่ว่า เขามีส่วนลดครับ
เจ๊
ใช่ คือจริงๆนะครับ เราเราชอบ Frozen เหรอ
Let it go, let it go. Can't hold it back anymore.
ไม่ชอบ
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ผมไม่ได้ดูเลย
เราเราแอบชอบ Frozen หรือเปล่า
เปล่าผมไม่ได้เป็นตุ๊ด
ชอบชอบตัวไหน ตัวขาวผู้หญิงหรือว่า
ชอบไอไออะไรนะที่มีเขาอะอะไรอะกวางอะกวาง
โอเค ชอบกวาง <laughs> ปันเหยินเหมือนกันเหี่ยวอ่าโอเค
กวางเขาฟันเหยียดเหมือนกัน
จริงๆครับ ตัวนี้เนี่ยเรานะครับ ได้ส่วนลดมานะ จากราคาเต็มเขาขายกันอยู่ สามพัน กว่าบาทนะ
ใช่ครับ
แต่ได้รับส่วนลดจาก เจ ดี Central มาเหลือพันเดียวเท่านั้นเอง
อ่า
โอ้โห
ใช่ครับ
ไหนเรามาดูกันดีกว่าครับว่ากล่องเนี่ยมีอะไรบ้างครับข้างหน้า
เนี่ยครับ
นี่นะครับ
เล่น
นี่เป็นไงบ้าง อันนี้คือด้านหลังใช่ไหมเขาบอกเขาบอกว่ามีอะไรให้เราบ้างอันนี้
ใช่นี่คือด้านหน้า มี มี มีม้ามี
อ่า
Frozen
อืม มีม้ามีเก๊ะใช่ไหม
แล้วก็มีบ้านด้วย
มีบ้าน
เหมือนน่าจะเป็นที่แต่งหน้ามากกว่า
โอ้แล้วจะประกอบได้ไหมเนี่ย
บ้านแบบลูก
ดูแล้วท่าทาง
กับ
ไม่
เก็บไว้
หนูก็จะ
รอด
ไม่รอดคือ
กลับ
ไม่เหลือ
ไม่ได้ใช่ไหม นี่นะครับ โอ้โห
ตอนนี้นะครับก็แกะเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ
โอเค
อุ้ยหูดูนี่นะครับ
เย้
ต้องค่อยๆนะเนี่ย
โอ้โห
เต็มเลย
กี่ชิ้นนะเนี่ยครับ
อันนี้มันเหมาะสำหรับเด็กอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
หกขวบครับ
หกขวบ
แล้วน้องปอจะต่อได้เหรอ
โอ้โหดูดิครับ
อะไรอ่ะ โอ
วิธีการ
้วิธีการอ๋อ มันต่อได้หลายรูปแบบใช่ไหม
นี่อะไรค่ะเนี่ย
ยันเหรอ
อะไรอ่ะ
เนาะ
อะไร
เฮ้ยนี่มันยัน
อะไรอ่ะ
ขอดูหน่อย
เฮ้ยนี่มันคือยัน
<laughs> ยัน
เฮ้ย
ไม่ใช่คูฟีเวอร์
ไหน อ๋อสติก
ใช่เหรอ
แผ่นลดแผ่นลดไข้ไงเมื่อกี้
เกอร์ ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่เหรอ
แล้ว
แล้วในนี้มีอะไรไว้เนี่ย
สติกเกอร์ครับ
มีหมดยังหมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ
ไหนมีอะไรบ้างเอา
อุ้ยลื่นลื่นไปแล้วเฮียต้องใช้
พ่อแกะให้หน่อยดิ
อ่าไหนดูจี้มีอะไรบ้างเราจะประกอบสำเร็จไหม
มีอันนี้นะครับ
โอเคเริ่มเลยครับเราต้องเริ่มจากอะไรก่อนพี่ปุ๊กจัดการหน่อยเร็ว
ดูดิ ดูข้างในสิ
โอ้ยมีหลายเล่มเลยนึกว่าอ่านหนังสือ
นี่นะครับนี่คือส่วนประกอบของ
ว้า
อันนี้
ม้า
วต้องเริ่มจากการต่อ
คืออะไร
ม้า
ตัวคนเลย
ม้ามันร้องไงม้ามันร้องไง
ฮีฮ่า
อืม
ต้องต่อก่อนนะ
ม้า ม้าร้องไง
ว้าวว้าว
เหรอ
มันนี่ไงคน
คิงคองอะคิงคองอะ
ว้า
พ่อผมเห็นศพอ่ะ
อ้าว แล้วผีอะผี
อะไร
ผีทำไง
ไอเฮียขอเอาไอฟอตัวฟอเส้นหน่อย
เฮ้ ย
ได้แล้ว
นี่โอ้โหน้อง Frozen ของเรานะครับสวยงามมากเลยอ่ะ
เอ้ย
ต้องแยกของก่อน
ไอ้ย่าขี่ม้าได้ด้วยเหรอ
พ่อดูดิ
โอ้โห
พ่อ ก็นั้นเนี่ย
นี่นะครับนี่คือ Frozen ตอนที่จะเป็น
นี
เด็กแว้นนะครับ
่
ครับผมเป็นเด็กแว้นเหรอเด็กแว้นขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เหรอ
พ่อแกะ
ไอ้ดีดีปุ๊บ
บางทีเมื่อก่อนนะเขาจะขี่ควายแข่งกันใช่ไหมพ่อ
พอยายายา
เออ
ใช่
พออย่าเพิ่งเอามาก่อนเอามา
บางทีนะภาคใต้หรือภาคอีสานนี่นะครับ
มานี่ก่อนเลย
เขาก็จะ
เขาขี่นี่แทนเหรอ
เปล่าเขาขี่ควายแต่เราแค่สมมุติว่าเป็นม้า
<laughs> โอเค
ฮีฮ่า
ย่า
นี่นะครับนี่คือเคยเห็นคนจีนเขาเล่นปะ
นี่เหรอเล่นนี้เหรอมันทำไงฟินไหม <laughs>
ไม่เอาดีกว่าอยากกลัวดีกว่า เฮ้ยนี่มันคือ หน้าต่างนี่นะ
นี่อ๋อโอเค
เอาใส่ผิดอีกแล้วอันนี้ของผู้ไม่น่าเชื่อว่าของผู้หญิงก็ต้องยากขนาดนี้
อ๋อ อี
อืม
ชายไม่เท่าไรหรอกมั้ง
ไม่ใช่ ก็เดิน
ใครใครเคยเห็นบ้างนะครับว่ามันจะมีพวก รถ
นี
เลโก้ใช่ไหม
่
ต่อเป็นวันเป็นปีเป็นเดือนใส่ผ้าคลุมดีกว่า
ติ๊กติ๊ก
นี
อื่มโอ้โหสวยอ่ะ
ดีใจจริงๆต่อได้แล้ว
มีประกายระยิบระยับด้วยเนาะอ๋อเขาค่อยๆประกอบทีละอันโอเค
ใช่
ลุยเลย น้องฟุก เป็นไงบ้าง
ก็
กว่าจะเสร็จก็เรียกพ่อด้วยนะ
พ่อคงไปนอนก่อนแน่เลย
ก่อน
นี่ได้แล้ว
แม่
ไหน โอ้โหนี่นะครับ
ดีใจจริง
ฐานมันมาแล้
อ้าว
วว้าว
ๆโอ้ยอย่าต่อพึ่ง
เอ้าอันนี้ต่อไปแล้วเหรอไม่รู้
เออป่วนจริง
นี่ไงต่อกระจกแล้ว
โอเค นี่นะครับเรามีตัวช่วยมาแล้ว
เนี่ยเราต่อกระจกได้แล้ว
ไหนเอ้ยโฟกได้ข่าวว่ามีความสามารถพิเศษนี่หรอ ทำลิ้นได้หลายแบบอ๋อ โอ้นี่คืออะไรครับเนี่ย ไหนไหนมาใกล้สิ
ๆเนี่ย ขาด
โอ้โห หกแฉกแล้วมีได้แบบอื่นอีกป่ะ
นี่
อายาอายา โอ้ ทำไมทำได้อ่ะ
แต่ย้อนยุค
ไม่รู้ทำได้
โอ้
ย้อนวัยตอนเด็ก
ตั้งแต่ห้าขวบแล้วสาม
เจ๋งว่ะ
นี่ของคุณ
อันนี้อันนี้น่าจะถูกใจคุณแม่นะคุณแม่ชอบ Frozen เปล่า
ไม่
คุณแม่อยากมีลูกสาวไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ
ไหนใครเป็นลูกสาวได้บ้างคะ
ฟอร์ดครับ
ฟอร์ดคะฟอร์ดคะ
ครับ
คะ
ดูว่า
<laughs> ฟอร์ดเมื่อเช้าอาบน้ำเปล่า
ไม่ได้ออก
ฮะ
นี่อะไร
อาบแล้วเหรอไหนเอามาดมดิหอมเปล่า ไหนยกเต่า อื
หอมปะ
มหอมดิ
หอมชื่นใจ เอานิ้วเท้าไปแหย่พัดลมแอะอีแอะ
อีแอดอีแอด
ไปพัดโกงเข้ามานิ้วเท้าแอะ
อีแอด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 
อ่า
สาดกระจายและสาดกระจายแอะ
อ้าววะหน่อย
แอดแอดอีแอดอีแอด
อีแอะ ฉันก็เลยพูดว่าโอ๊ยเจ็บแม่ก็เลยมาดู
แค่เนี้ย
ใช่
เพลงยาวมาก
เอา
เพื่อนไหนวะ
เอ้า
นี่นะครับคุณแม่กับลูกก็ขยันกันต่อตอนนี้ใกล้ได้เท่าไหร่ละ
ก็จะ
สิบแปดแล้วเหรอ ทั้งหมดกี่กี่หน้า
อีกล้านปี
สิบกว่าหน้าครับ
โอ้
อ้าว
หลายหน้า
ร้อยหน้าเลย
ร้อยหน้าโอเค
ใช่
ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับสิบแปดหน้าโอ
สิบแปดหน้า
ยี่ยี่สิบเอ็ด
เค
เศร้าเลย
หน้า
กำลังสวยแล้วใกล้แล้วใกล้จะเป็น
อ้าว
อ๋อฐานมาแล้วนะครับเนี่ย
ความจริง แล้วก็อันนี้
เล่
เฮ้ย
สวยนะ ออกมาน่าจะสวยเนาะ
ใช่ไม่ใช่สวย
แจ๋วเลยแจ๋วเลยอ่ะโอเคอะไรอ่ะขอดูหน่อย
นี่คือ
ที่นั่งที่นั่ง
อะไรไม่รู้
เก้าอี้เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยโฟกประตู
เฮ้ยเก้าอี้มาแล้วโอ้โหสวยงาม
ประตูหนูทำมาแล้วอ่ะ
ปอดเก้าอี้นั่งได้ป่ะ
นั่งเลย
อ่ะนั่งให้ดูหน่อยดิ
แล้วไงต่อ
ฟอร์เซนอยู่ไหนอ่ะ
นั่งไง
มาต่อไปมาหน้านี้
ตรงฟอร์เซนอ่ะ
ตาโตตาโต
เขาบอกว่า
เอ้ย
ให้เอาแถวยาว
อะโตตาโต
อ๋อ
ใช่เหรอ
เออ
รุนภาคเหรอเนี่ย
แล้วเราก็มาต่อกัน
แล้วก็เอากับบันไดมา
บันไดเหรอ
โอ้ย
ไม่ใช่ที่นั่ง
พูดผิดเก้าอี้
นั่นน่ะสิ
ปอดมันลื้อแล้วแจ้ง
เฮ้ยฟอร์
เอ้ยอยา
อืม
อยา
เดี๋ยวหาย
นะอย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่ง
เร็ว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 
อันนี้ต่อ อันนี้
แม่ว่า
จิ้มเลย
อะไรอะอะไรทำอะไร ฉันจะจิ้มเธอนั่นแหละจิ้ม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 เนี่ย
ว่าหนอน
หนูต้องเสียบอันนี้ก่อนแล้วค่อยใส่
โอ้โห
นี่
เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับนี่โอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ให้กล้องดูหน่อยให้กล้องดูหน่อย
ไหนเอาเอาเอากล่องมาดูดิคุณแม่
เฮ้ยเริ่ม
นี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เริ่ม อ๋ออันนี้ข้างบนข้างบนอันนี้ชั้นสองอันนี้ชั้นสอง
เฮ้ยโหเร็วนี่นาเอาทำต่อเร็ว
นี่พ่อ มาสอนไหม
สวยครับโอ้โหเก่งจังนี่นะครับตอนนี้หลังจากผ่านมาประมาณสิบนาทีใช่ไหม
ไม่หรอกเกิน
ใช่
ไหนดูดิเอามาดูดิเอาดูดิถุงแรกนะเนี่ย ตอนนี้เราก็มาถุงที่อะไร
มันต้องเป็น
ถุง
สอง
ถุงที่
ที่สอง
ที่
สองถุง
ครับ
สองนะโอเค
ที่สองถุงที่สอง
นี่นะครับโอ้โหตอนแรกตอนแรกแน่นไหนกี่หน้าแล้วหน้าที่สี่สิบเอ็ดแล้วนะ
รู้สึก
อันนี้มา
เออเล่นเล่นอันนี้ก่อน
อันนี้ น้องฟอร์ดที่เป็นตัวช่วยที่แบบ
ยุ่ง
อันนี้มากเลยนะ
ปวดที่สุดแล้ว
อย่าเรียกว่าตัวช่วยเรียกว่าตัวป่วนดีกว่า
ไหนทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เราอ่ะ
หมุนได้อย่างเดียว
น่ารักไหมฟุ้งฟริ้ง
น่ารัก คือเราได้มาเยอะมาก
ได้
อืม
คือคนที่ซื้อมา
ใช่ปะ
เขาจะเขียนเลขที่ว่าเราได้มา
ใช่ใช่
ได้มาอันที่เท่าไหร่
แต่ฐานอันนี้อยู่ไหนอัน
เหรอ
นี่เพชรอันนี้สวยมากครับเพชรนี้สวยมาก
วอต
ฐานมันหายไปอันหนึ่งเนี่ยว่า
วอตวอตวอต
อืมลิงป๊อปปะเนี่ย
เฮ้ยลิงป๊อปเหรอพ่อรู้จักด้วยเหรอ
รู้จัก
อมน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 ม
ไหน
ไอฟอร์ดทำหายแน่เลย
เออหนูนั่งลง
ฟอร์ดฐานหายไปไหนอันนึง
อ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ติดอยู่ยังติดอยู่
งง <laughs> อะไรอะไรก็หนูอ่ะนี่นะครับตอนนี้ น้องโฟกน้องฟุกนะครับก็โอ้โหช่วยกัน
อันนี้ต้องหันฝั่ง
ต่อคุณแม่ใหญ่เลยนะสุดยอดมากเลยนะครับโตขึ้นไปนี่เป็นวิศวะได้เลยใช่ป่ะ
อันนี้แค่จำลองครับ
ไอเฮียบอกว่าเฮียอยากเป็นนักแคสเกมมากกว่า
จัดไปดิ
ได้เงิน ได้เงินเยอะ
อาร์ โอ วี แรงมาละ
ไดมอนด์ครับ
ไดมอนด์ไอ้ยา
เมื่อก่อนอะไอเฮียคือโหดคนโหดที่สุดในในบ้านนี้แหละ
อย่ายุ่ง
แล้วลองมา
ก็พอ
ก็เป็น
ก็พอ
พ่อ ต่อรองมาอีกสามก็คือแม่
แม่
หนูก็เคยฝึกหัดเล่น
ยัง
อาร์วีนะ
แล้วเล่นได้ไหม
เล่นรหัสเราเอาไปลงแล้วแล้วก็แจก
ก็เล่นได้บางทีอะเนาะ
แน่ใจ
คือตายตายประมาณฆ่าได้หนึ่ง
ตายสิบตัว ตายสิบตัวค่าหนึ่ง
ตายห้าล้านตัว
<laughs>
นี่คืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็นชั้นสองไอ้ชั้นแรกนะครับ
นี่ตอนเจ๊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 
อ๋อนี่ไง ชั้นสองนั่นแหละ
ใช่
เจ๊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 
มีทั้งหมดกี่ถุงนะครับ
สาม
โอ
โอ้
้
เมื่อไหร่เสร็จ เนี่ยอันนี้มันมันใช้อันเดียวป่ะฟุก
ตอนนี้ค่ะ เล่นเล่น
มันใช้อันเดียวแม่ต่อไปสองอัน
ค่อยเออ
ต้องเอาอันเดียวใช่ไหม
ติดเลย
ทำไง
หนึบ
ไอ้ฟ้องใครมองก่อน
นี่นะครับจริงๆเนี่ยเขาก็
อาอูอา
มีให้เราทั้งหมด
อียาอียา
สามถุงนะครับ เป็นสามชั้นเนาะ
อ๋อ no
นะครับ ก็ต้องต่อทีละชั้นนะครับเวลาต่อนะ
no
อืมสวยงามนะครับนี่
อย่าพึ่งดิ
หนูแค่ลองทำดูอย่างนี้
โอเค
ก็ดูสวยนะ
สวยงามอลังการ
เนี่ย
อะไร
อ่ะเสร็จละค่ะ
เอีย
ไหนโฟกอย่าเพิ่งนะไหนมาให้เพื่อนๆดูสิ ว้า
เออหนูเข้าได้นะ
ว มีใส่กุญแจด้วยเหรอ
ใช่แต่มัน
หลอกใช่ไหม
เรา
โอ้นี่ฮะทำฐานนะครับตอนนี้กำลังทำฐานกันอย่างสุดยอดเลย
แม่ครับ
ตอนนี้ผ่านมาแล้วหกสิบเจ็ดหน้านะครับเพื่อนๆเหลืออีกเท่าไหร่
แม่ทำไม
ร้อยสี่สิบลบหกสิบโอ้โหเหลืออีกประมาณแปดสิบหน้ากว่าจะเสร็จ
จุ้งนะจุ้ง
โอ้โห เล็กแค่เนี้ย
อืม
หนูคิดว่าจะต่อง่าย
แล้วเป็นไง
ตอน
อ่ะใช
ยาก
โตมาโอ้ยากจังเลย
่ ของไป
สีน้ำตาลเป็นน้ำแดง
อิชิกามิ
สีเทาเขาบอกว่าเอาสีเทาวาง
ในในเซียน
โอ้หัวแดง
ต้องต้องต้อง
นี่
จะปะ
โอเค
จะมา
จบ
เอ๊ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ดี ใกล้ใกล้มาก
ใกล้ความจริงแล้ว
ก็จะเป็นความเป็นจริงที่เราไม่สามารถทำได้
อืม เฮ้ย ลืมต่อชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนไป
นี่
เพราะมันต้องเด็กมัน
ไม่ผิด
ตอบผิด
นี่คือเข้าใจ เข้าใจนี่
นี่ โอเค
นี่เข้าใจ
ไม่น่าเชื่อว่าพวกเราจะทำได้เราไม่เคยเป็นทีมเวิร์กกันมาก่อนแล้วเนี่ย
มันแล้ว ก็เอาดิ
บันได
หน้าหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
โอเค
ใช่ใช่
นี่โอ้โหใกล้เสร็จแล้วนะครับ
อันนี้คือขาตั้งนะคะ
นี่น้องฟอร์ดอ๋อขับรถเล่นเลย
ใครเคยเห็นรถแข่งบ้างนะเขาจะเป็นที่ขับอย่างนี้
ไม่ ฮัลโหล
Hello
โนโนโน
จะเสร็จแล้ว
ไม่ให้ใช่หรอกไม่ให้ใช่หรอก ใช่หรอก
ว่าแต่เราไปต่อตรงนี้ตรงไหน
แป๊บหนึ่งครับผม
ฟอร์ดขยันทำมากเลยนะครับน้องโฟก
ขยันมัวแต่เล่น
น้องโฟกบังหมดเลยครับ
มันโถก็ว่าแล้วหายไปไหน
นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
หายไปไหนโอ้โห
ย
อ่านี่นะครับเราตัดมา
เมียหยอ
เอาหนึ่ง
ใกล้เสร็จแล้วความฝันของเรานะน้องเอลซ่า งานนี้ถ้าเกิดไม่มีคุณแม่นี่สงสัยจะไม่เสร็จนะครับ
ไม่ให้ใช่หรอก
<laughs>
อืม อันนี้อีกฝั่งหนึ่งไปไหนละ
ถ้าอยู่ไอฟอร์ดถือเล่น
โอ้โถเอ้ยน้องฟอร์ด
อ่าเรียบร้อยครับเราประกอบแล้วว้าว
โอ้โห
อันนี้เราใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงนะครับ
ประมาณห้าล้านชั่วโมง
ให้ ไม่ให้
ไม่ถึงชั่วโมงครึ่งเนอะคุ้มเนอะ
ครับ
ต่อยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยสวยงาม
ใส่แหวนเข้าไปใส่
อ่า
นี่โอ้โหนี่สวยงามนะครับอืมนี่ฟักอ่าตัวม้าข้างบนหมุนได้ใช่ป่ะ
อุ้ย อื ม ใช่
แล้วก็เก๊ตัวนี้สามารถใส่ของได้นะเขามีแหวนมาให้เราสองวงในการใส่ด้วยนะ โอ้โหนี่ครับ
ปิดเบาๆนะพ่อนีู่ล็อกได้ด้วย
ก็ด
ล็อกได้ด้วยนะมีฟังก์ชันล็อกอ้า
นี่ นี่ ดึงไม่ออกเลย
โอ้โห คุ้มไหม
ก็คุ้มดีเนาะ
สวยเนาะ
ตั้งโชว์ไว้ก็ได้นะ
ใช่ต้องเอาไว้ตั้งโชว์นะเนี่ย โอเค
นี่
สวยไหมน้องฟอร์ด
สวยไหมชอบไหม
ส่วนในนี่มาทำไมไม่ได้ใช้เลย
โอ้ ปุ๊กต่อยากไหมครับ
ยาก
ยากเนาะ โอเคแต่ก็เก่งมากนะเนี่ยทำได้ขนาดนี้เลยนะครับผม โอเค สำหรับใครที่ อยากได้ตัวเลโก้ตัวนี้นะก็สามารถไปติดตามได้นะครับ
เละแล้วเละ
อันนี้เราซื้อมาจาก เจ ดี Central นะครับในแอปนะครับ
หัว
เขาลดนะครับ ที่เราได้มาเนี่ย จาก สามพัน กว่าบาทเหลือพันเดียวเท่านั้นเองนะครับ
โอเคใส่
ก็คือลดไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ใครที่อยากได้แบบนี้ก็
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ไปติดตามโปรโมชั่นใน
มา
เจ ดี Central ได้นะครับ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บผ้าสิ
สำหรับคลิปนี้พวกเราทั้งหมด สี่ คนต้องขอตัวลากันไปแล้วนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้
ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ มารีวิวแค่นี้
หมดแรง โอเค
ก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ก็คือกดติดตามนั่นแหละ
ช่องอะไร
The F ไปแหละ
The F Brothers ช่องอะไรปุ๊ก
เออเออ The F R เลยครับ
ช่องอะไรปอด
ช่องแต่แต่แต่
เย้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย